เคยได้ยินครูบาอาจารย์หลายๆท่านตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมในหลวงรอเก้าถึงมีพระราชศรัทธาในพระป่ากรรมฐานมาก บางครั้งถึงขนาดเสด็จไปนมัสการและสนทนาธรรมเป็นการส่วนพระองค์ก็มี ที่น่าแปลกใจก็คือ พระองค์เสด็จเข้าหาถูกพระเสียด้วยนะ หมายความว่า พระที่พระองค์ท่านเสด็จเข้าไปหาและเข้ากราบนมัสการนั้น ล้วนเป็นพระอริยเจ้าผู้มีภูมิจิตภูมิธรรมสูงส่งทั้งนั้นเลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยบอกลูกศิษย์ลูกหาว่า ในหลวงรอเก้าพระองค์เป็นนักภาวนานะ พระองค์เก่งสมาธิมาก สามารถทรงฌานสี่แบบแก่ๆได้เป็นปกติ วันนี้แอดมินจะขอนำเรื่องราวที่ลี้ลับ ซึ่งเชื่อแน่ว่าหลายๆท่านคงยังไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนมาก่อน เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับในหลวงรอเก้าทรงรู้จักกับพระอรหันต์ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องขอบอกอีกตามเคยว่า เรื่องนี้รู้กันเฉพาะวงใน แห่งพระ ผู้ใหญ่สายป่าที่มีอภิญญาญาณ ย้ำเฉพาะผู้มีอภิญญาญาณเท่านั้น ท่านจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน หากไม่สนิทชิดเชื้อท่านจะไม่ปริปากพูดให้ฟังเลย นับเป็นความโชคดีที่แอดมิน ได้ไปรับรู้เรื่องลี้ลับนี้มาและเห็นว่าสมควรต่อการเปิดเผยได้แล้ว จึงได้นำมาเปิดเผยให้ฟังดังต่อไปนี้ ย้อนไปในสมัยที่ในหลวงรอเก้าทรงขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ ตอนนั้นพระองค์ยังไม่รู้จัก กับพระป่าเลย แต่ทรงมีความสนพระทัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก ทรงศึกษาเรียนรู้ตามตำรับตำราจนเกิดความเข้าใจในพระธรรมคำสอน ด้านภาคปฏิบัติพอสมควร ทรงมีความสงสัยเกิดขึ้นว่า เอ ในยุคสมัยนี้ที่ประเทศไทยของเรา ยังมีพระอรหันต์อยู่หรือไม่ เมื่อทรงหาคำตอบไม่ได้ จึงทรงจุดธูปอธิษฐานจิตเสี่ยงบารมี ขอพบพระอรหันต์ภายในสามวัน โดยทรงอธิษฐานว่า ถ้าพระอรหันต์ยังมีอยู่จริงในประเทศของเราแล้วไซ เราขอนิมนต์พระอรหันต์รูปไหนก็ได้ มารับอาหารบิณฑบาตที่หน้าวังของเราภายในสามวันนี้ด้วยเถิด จากนั้น ก็ทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ จัดเตรียมอาหารไว้รอใส่บาตร โดยไม่ได้ทรงบอกว่านิมนต์พระรูปใดไว้เลย ผ่านไปสองวัน ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีพระรูปใดมารับอาหารบิณฑบาตที่หน้าวังเลย การจุดธูปอธิษฐานจิตของในหลวงรอเก้า ไม่ได้พ้นไปจากญาณวิเศษของเหล่าพระอรหันต์ในประเทศเลย พระอรหันต์ผู้มีญาณอภิญญา โทรจิตประชุมสายกัน เพื่อปรึกษาหารือกันว่าจะให้พระรูปไหนดี ที่จะเป็นผู้ไปรับบิณฑบาตโปรดในหลวงรอเก้า ตอนนั้นพระอรหันต์ที่โทรจิตประชุมสายกันมีอยู่หลายรูปมาก มีหลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ชอบ หลวงปู่หลุย หลวงปู่ขาว หลวงปู่ดูล หลวงตามหาบัว หลวงปู่ชา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่สิม หลวงปู่เจี๊ยะ หลวงปู่จวน หลวงตาพระมหาประดับ หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อครูบาพรหมจักรสังวร ท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นต้น พระอรหันต์ในประเทศไทย มีอยู่หลายรูปก็จริง แต่รูปที่จะได้ไปทำหน้าที่ บิณฑบาตโปรดในหลวงรอเก้า จะต้องมีบุญสัมพันธ์กันในอดีตชาติด้วย ยกตัวอย่าง ในอดีตชาติหลวงปู่แหวนเคยเกิดเป็นพ่อของในหลวงรอเก้ามาหลายภพหลายชาติ หลวงปู่ฟั่นก็เคยเกิดเป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่งในหลวงรอเก้ามาหลายภพหลายชาติเช่นเดียวกัน ส่วนองค์หลวงตามหาบัวนั้นก็เคยเกิดเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาของในหลวงรอเก้ามาก่อน ในชาตินั้นในหลวงรอเก้าก็ทรงเป็นลูกน้องของหลวงตาเช่นเดียวกัน เมื่อพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้โทรจิตประชุมสายปรึกษาหารือตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้คัดเลือกพระรูปหนึ่ง ซึ่งพระรูปนี้จะเป็นใครนั้นโปรดฟังกันต่อไปนะครับ หลังจากผ่านไปสองวันแล้วโดยที่ไม่มีพระรูปใดมารับบิณฑบาตที่หน้าวังเลย พอถึงเช้าวันที่สามอันเป็นวันสุดท้าย ในหลวงรอเก้าทรงติดพระกรณียกิจบางอย่าง จึงทรงรับสั่งเจ้าหน้าที่ให้เฝ้ารอใส่บาตรแทนพระองค์ โดยทรงกำชับว่า ถ้าเช้าวันนี้มีพระรูปใด มารับบิณฑบาต ก็ขอให้จดชื่อพระรูปนั้นพร้อมชื่อวัดไว้ด้วย ปรากฏว่า ได้มีพระภิกษุ ร่างท้วมๆรูปหนึ่ง ห่มผ้าจีวรสีคล้ำๆสะพายบาตรใบใหญ่ๆ เดินมารับอาหารบิณฑบาตด้วยอาการอันสำรวม เจ้าหน้าที่ก็สอบถามถึงชื่อและวัดของท่าน ทราบชื่อว่าท่านชื่อ พระฟั่นอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร หลังจากที่พระรูปนั้นมารับอาหารบิณฑบาตแล้วเดินจากไปไม่นาน ในหลวงรอเก้าก็เสด็จมาถึงพอดี เมื่อทรงทราบจากเจ้าหน้าที่ว่า มีพระมารับอาหารบิณฑบาตอยู่รูปหนึ่ง ก็ทรงดีพระทัยเป็นอย่างมาก ทรงรับสั่งให้ตรวจสอบสถานที่ตั้งของวัดของพระรูปนั้นทันที เมื่อทรงทราบแน่ชัดแล้วว่าวัดของพระรูปนั้นอยู่ที่จังหวัดสกลนคร อำเภอพรรณานิคม ก็ทรงเสด็จไปกราบนมัสการโดยทางเฮลิคอปเตอร์อย่างไม่รอช้า พร้อมกับเจ้าหน้าที่ท่านนั้น ซึ่งจำรูปร่างหน้าตาของพระรูปนั้นได้ พระที่ในหลวงท่านเสด็จไปหาถึงวัดนี้มีรูปร่างหน้าตาตรงกับพระที่ไปรับอาหารบิณฑบาตที่หน้าวังเป๊ะ เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าใช่ไม่ผิดแน่ ชาวบ้านในหมู่บ้านในท้องถิ่นนั้นเคารพรักศรัทธาในพระรูปนี้มาก ต่างพากันเรียกท่านว่าพระอาจารย์ฟั่นอาจาโร หรือหลวงปู่ฟั่นอาจาโร นี่คือปฐมเหตุที่ทำให้ในหลวงรเก้าทรงรู้จักกับพระป่ากรรมฐานเป็นครั้งแรกของชีวิต ที่สำคัญพระป่าที่ทรงรู้จักนั้นยังเป็นพระอรหันต์ผู้มีอภิญญาญาณอีกด้วย เมื่อทรงรู้จักกับพระอรหันต์รูปหนึ่งแล้ว ก็เป็นเหตุให้พระองค์ท่านทรงรู้จักกับพระอรหันต์รูปที่สองรูปที่สามและรูปต่อๆมาอีกมากมาย ขอย้ำอีกครั้งว่า เรื่องนี้รู้กันแค่วงใน เชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ดุลพินิจของผู้ฟังแต่ละท่านก็แล้วกัน